คนไทยทุกวันนี้มีอารมณ์ร้อนมากกว่าสมัยก่อน สังเกตง่ายๆ เช่น สมัยก่อนเราไม่ค่อยเห็นข่าวคนไทยทะเลาะกันบนทางด่วน หรือเวลาขับรถปาดหน้ากันก็ไม่เลวร้ายถึงขนาดชักปืนออกมายิงกัน แต่ทุกวันนี้ภาพแบบนี้สามารถเห็นได้ทั่วไป นี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของสังคมอุดมความรุนแรง คำถามก็คือเราจะก้าวข้ามความรุนแรงอย่างง่ายๆได้อย่างไร คำตอบก็คือเราต้องหมั่นบ่มเพาะจิตใจให้มีสติอยู่เสมอ เพราะความรุนแรง มักจะก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วในยามที่เราขาดสติ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติเมื่อนั้นจิตจะไม่มีความรุนแรง วิธีการง่ายๆในการบ่มเพาะสติก็คือการหมั่นกลับมาระลึกรู้อยู่กับลมหายใจอยู่เป็นนิจ ใครหมั่นตามดูตามรู้ลมหายใจอย่างมีสติ ก็จะมีสติเพิ่มขึ้น ใจที่มีสติกำกับจะเป็นใจที่ปราศจากความรุนแรง ต่อให้ถูกกระตุ้นเร้าเพียงไรก็จะไม่ตกลงไปสู่ความรุนแรง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ จงอย่าปล่อยให้ใจตกอยู่ใต้อำนาจของความรุนแรง